สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่ช่องฟังข่าวเล่าบอลกันนะครับไทยลีกเผยสถิติธีราทรหลังมีส่วนร่วมพาทีมถล่มสุโขทัย 6-1 ธีราทรบุญมาทัน มีส่วนช่วยเพื่อนร่วมทีมจาก 4 ลูกจาก 6 ลูกธีราทรบุญมาทันนักเตะดีกรีทีมชาติไทยของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดถูกทางไทยลีกเปิดเผยสถิติในเกมดังกล่าวที่มีส่วนช่วยพาทีมเอาชนะสุโขทัย 6-1 ในศึกรีโว่ไทยลีกเมื่อวันศุกร์ที่ 19 สิงหาคมที่ผ่านมาเพราะมีส่วนช่วย 4 ลูกจาก 6 ลูกที่ทีมทำได้ความเคลื่อนไหวของแวดวงฟุตบอลไทยหลังล่าสุดทางไทยลีกได้มีการเปิดเผยสถิติของแข้งวัย 32 ปีอย่างธีราทรบุญมาทันนักเตะตัวเก่งของปราสาทสายฟ้าที่ติดทีมยอดเยี่ยมทั้งสัปดาห์ที่ 1 และสัปดาห์ที่ 2 ในศึกไทยลีกฤดูกาล 2022-2023 หลังมีส่วนช่วยให้บุรีรัมย์ยูไนเต็ดเก็บชัยชนะ 2 นัดรวดคว้า 6 แต้มขึ้นไปครองจ่าฝูงของตารางและสถิติของธีราทรบุญมาทันในเกมที่พบสุโขทัย FC ที่มีส่วนร่วมกับ 4 ประตูของทีมลงเล่น 63 นาทีแอสซิสต์ 1 ครั้งสร้างโอกาส 4 ครั้งช่วยให้ทีมได้ประตูผ่านบอล 51 ครั้งผ่านบอลในพื้นที่สุดท้าย 23 ครั้งเข้าสกัดกั้น 4 ครั้งสำหรับโปรแกรมนัดต่อไปของปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดจะต้องออกไปเล่นเป็นทีมเยือนพบกับฉลามชลชลบุรี FC ในศึกรีโว่ไทยลีกฤดูกาล 2022-2023 นัดที่ 3 ของตัวเองในวันเสาร์ที่ 27 สิงหาคม 2565 ณ สนามชลบุรีสเตเดียมถ่ายทอดสดทาง AIS เอาละครับสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องฟังข่าวเล่าบอลด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ